มาทดสอบความงามเนี่ย ต้อยก็พาช้างมานะครับนะ ทดสอบเรียนรู้ในวันซ้อมแหละ
ครับ
นะรู้คิวกันแล้วเพราะว่าจะมีเด็กคอยปล่อยคิวพี่ตอนนี้ออกนะครับพี่หมอบนะครับพี่คลานนะครับอะไรประมาณนี้เราก็จะบรรยายกำกับเพราะว่า จะมีเจ้าหน้าที่น้องๆนะใส่ชุดทหารแล้วก็ประกบเพราะว่าอาจารย์พัชรีเนี่ยซึ่งกำกับโดยวิทยุวอยู่แล้วนะครับผมบังคับโดยเรียกว่าช้างบังคับวิทยุ <laughs> อะไรประมาณนี้เรารู้กันนะ
ครับ
มาบังคับวิทยุอ้าวเดินวิ่งไปตรงนี้นะยกแล้วอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ ย้อนกลับมาตรงที่ พอเกิดเหตุแล้วนะครับผมทำไงนะครับนะเพราะว่าต้อยเอาก้านกล้วยไปผูกก่อนแต่ต้อยเขายังตกกระจายอย่างช็อกอ่ะเพราะว่าเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์ก้านกล้วยเขาก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เพราะผมเองผมก็ได้เคยขี่ก้านกล้วยปีก่อนผมกับบัวขาวเป็นเพื่อนกันบัวขาวประชาเมฆไอ้บัวขาวเขาก็ขี่ไอ้ต๋องผมก็ขี่ก้านกล้วยก็โบกไม้โบกมือกันในงานช้างสุรินทร์กันเป็นประจำอยู่ทุกๆปีแต่ พอมาเจอเหตุการณ์นี้ต้อยอย่างช็อกอยู่ผมก็เลยต้องแก้ไขสถานการณ์เพราะว่าพี่น้องประชาชนอย่างคลาคล่ำเต็มอัฒจันทร์เนี่ยหลายพันท่านจะเห็นตามคลิปที่ผมโพสต์ไว้ว่าวันนี้วิกแตกเลยวันเสาร์ว่าวันนี้ ประชาชนหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วเหตุเกิดตอนประมาณที่คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาพอดีก็
อืมครับ
ระงับเหตุหนึ่งก็เลยเอาช้างไปผูกแต่การแสดงต้องดำเนินเดินทางต่อนะครับนะตัวแสดงตัวละครทุกคนก็จะต้องเข้าประจำจุดแล้ว ก็เอาเพชรพันล้านเข้าไปนะครับทำการแสดงได้ในวันนั้นเป็นปกติเพราะว่าเพชรพันล้านเขาเป็นช้างที่น่ารักแต่ว่าก้านกล้วยท่านผู้ชมเห็นไหมว่าเวลาเนี่ย เหตุอันนี้ผมหลายคนอาจจะตั้งคำถามแล้วก็โทษทั้งคนหรือเปล่า
ครับ
โทษช้างหรือเปล่านะครับนะหลายคนไม่เข้าใจในเรื่องช้างก็โทษสัตว์ไปก่อนเพราะสัตว์พูดไม่ได้
ครับ ฮะ
หลายคนก็ไปโทษคนผมก็เลยบอกว่าผมไม่ขออนุญาตนะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำเราอย่าโทษใครแล้วเราอยู่ร่วมกันในสังคมให้ได้ถ้าเกิดว่าผู้บาดเจ็บเขาเป็นแม่เราล่ะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องมองในมุมกลับถ้าผู้บาดเจ็บเขาไม่เห็นว่าโอ๊ยพี่หนูบาดเจ็บแทบตายเลยแล้วพี่มายกความผิดตอนนี้ประชาชนนะครับนะหาคนผิดนะครับนะใครก็หาคนผิดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับช่วยกันนะครับนะไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับเหตุสุดวิสัยจริงๆแต่คราวนี้เหมือนเราขับรถไปชนไม่มีใครอยากขับรถชนหรอกครับนะถึงเราไม่ชนเขาเขาก็ชนเราครับนะวันนี้ต้องเข้าใจเหตุแต่วันนี้
ครับ ครับ
หลายคนอาจจะพูดอย่างเห็นกันตัวอ๋อสุดท้ายกูจะต้องอยู่อย่างหวาดระแวง พอเวลาเริ่มใช้คำพูดแบบนี้แหละอันนี้คุณเริ่มนะมีคำพูดเพื่อปกป้อง ตัวสิทธิมนุษย์ในความเป็นมนุษย์ทั้งนั้นแหละแต่พวกท่านกำลังจะทิ้งพวกผมคนชาวช้างที่เหลืออยู่ไม่กี่ร้อยคนเป็นกลุ่มเล็กๆท่านทั้งหลายจะพูดยังไงก็ได้ผมก็เลยขอความเห็นใจนะครับหนึ่งอย่างเราไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับพวกผมนะครับเหลือกันไม่กี่คนยังคงอนุรักษ์รักษาสืบสานต่อยอดและพัฒนาต่อและขยายพงเผ่าพันธุ์ของช้างที่บรรพชนนะครับรักษาช้างบ้านนะครับและช้างป่าแตกต่างกันอย่าเอาไปเอ้ยช้างป่าอย่าไปพูดวันนี้มัน เลอะเทอะไปแล้วครับนะ
ครับ
ก็ อย่าไปคะนองตามฟองน้ำลายอย่าไปนั่งเทียนเขียนข่าวให้รู้จักข้อมูลความจริงวันนี้คุณต้อยนะครับนะอยู่กับผมนะครับนะแล้วก็อยู่กับทุกๆคนไม่ได้หนีไปไหนแล้วก็นะครับเข้ามานะครับดูแลผมในฐานะที่ไม่ต้องมีส่วนรับผิดชอบและโดยเฉพาะท่านอาจารย์พรชัยเจ้าของบริษัท
ครับ
Diamond Energy เนี่ยไม่ต้องมีความรับผิดชอบเลยยังได้เลยนะทำไมพูดอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหม
ใช่ครับ
เพราะการทำสัญญาเขาดูแลรับผิดชอบเฉพาะในสนามแต่เหตุเกิดการนอกสนามและที่สำคัญช้างก้านกล้วยไม่ได้อยู่ในสัญญาไม่ใช่ช้างมาทำงานและพอเวลารู้อาจารย์รู้ว่าอันนี้เบื้องต้นนะครับอันนี้ข้อเท็จจริงเนี่ย ไม่มีข้อเท็จนะมีแต่ข้อจริง
ครับ
ก็คือก้านกล้วยเนี่ยนะครับนะอาจารย์เขาไม่ได้ให้มาทำไม่ได้ให้เข้ามาแสดงเพราะว่าไม่ได้อยู่ในสัญญาจ้าง
ครับผม
สองอาจารย์สั่งให้ถ้าคุณเอามาห้ามเอาออกมาในสนามนะห้ามเอาออกมานะคุณต้องผูกหลักอยู่ข้างหลังอยู่ได้แค่เป็นเพื่อนพายเพชรพันล้านแต่คุณต้อยก็ได้พูดโดย ตรงๆว่าผมเอาออกมาโดยพลการผมยอมรับผิดนะครับนะผมก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเพราะว่า ท่านผู้ชมครับผมก็มืออาชีพ ผมก็มั่นใจในช้างผมนะ
ครับ
ทุกคนเลี้ยงช้างเราก็มั่นใจลูกเราเมียเราเรารู้ใจแต่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ เอ๊ะผู้ชายคนนั้นเขาจะให้อาหารแล้วมีการหยอกล้อแต่ว่าหนึ่งผมขออนุญาต บอกตามตรงว่าวันนั้นผมเป็นคนที่ส่งผู้บาดเจ็บโดยรถแอมบูเลนซ์จากโรงพยาบาลดอนเจดีย์ไปโรงพยาบาลสมเด็จ ยุพราช
ครับ
แต่ผมได้สอบถามผู้บาดเจ็บที่เป็นผู้ชายนะครับคนเดียวนั่นแหละว่าพี่นะครับนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลจะต้องนำตัวไปเข้าไปผ่าตัดต่อหรือไม่เพราะว่าข้างในเขาเลือดออกในช่องท้องเขาว่าพี่ขออนุญาตนิดนึงพี่ทานเหล้ามาไหมโอ้ผมทานทุกวันฉะนั้น เป็นเหตุอาจเกิดขึ้นได้ว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ เขาได้ดื่มเหล้ามานะครับนะเพราะเขาได้บอกกับเจ้าหน้าที่นะครับนะคุณหมอที่อยู่ในรถนะครับนะ
ครับ
ambulance อยู่กับผมภายใน2คนก็ผมทานเหล้ามานะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดทานเหล้ามาแล้วเกิดการผ่าตัดเลือดออกไม่หยุด ถึงอันตรายแก่ชีวิตแต่อันนี้ เป็นสาเหตุที่หนึ่งนะครับว่าเขามีสติสัมปชัญญะเหมือนคนทั่วไปธรรมดายื่นให้อาหารแก่สัตว์แบบปกติหรือธรรมดาหรือไม่นะครับนะสัตว์เขาไม่ได้เฉลียวฉลาดเท่ากับมนุษย์หรอกครับนะแต่บางครั้งบางทีแต่วันนี้อย่าลืมนะครับมีน้องเขาอยู่ตัวเล็กๆแล้วครับนะแล้วโดยเฉพาะเรามีกลิ่นสุราหรือไม่นะครับมีกลิ่นสุราหรือไม่เนี่ย
ครับ
เอ๊ะแต่ว่าด้วยพฤติกรรมที่ผู้ชายคนนั้นแกดื่มเหล้าอยู่เป็นประจำอยู่ทุกๆวันนะครับนะแล้ว
ครับ
ยื่นให้อาหารนะครับนะ ด้วยมีคนเห็นนะครับว่ามีการแย่ช้างนะครับนะ
อืม
ก้านกล้วยก็เลยนะครับนะ แต่ด้วยพฤติกรรมจากที่เห็นนะครับนะด้วยพฤติกรรมจาก ภาพต่างๆก้านกล้วยเขามีอาการถามพี่เขานะครับอันนี้สัมภาษณ์จากคนบาดเจ็บนะครับในรถแอมบูเลนซ์เดี๋ยวนั้นทันที
ครับ
ช้างเขาตบออกไปนะครับ พอเขาตบออกไปเนี่ย แสดงว่ามันมีพฤติกรรมคือเฮ้ยมึงออกไปได้ไหม
อืม
อย่าเข้า ทำอะไรน้องยังอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ครับ
แต่ถ้าช้างมีพฤติกรรมก้าวร้าวนะครับนะบางคนเอาไปเขียนว่าช้างตกมัน นี่ไปใหญ่เลยนะนี่เขาเรียกว่านั่งเทียนเขียนข่าวผมก็เลยใช้ ไปต่อกับคนพวกนี้ไม่ได้นะครับนะ ไอ้เรื่องช้างตกมันเลิกคิดนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่นะครับสอง
ครับ
ช้างมีพฤติกรรมอย่างไรเขาวีออกไปเห็นไหมครับพอวีออกไปคุณต้อยหันมาเสร็จปุ๊บยกงาขึ้นหยุดลูกก้านกล้วยคำเดียวหยุดช้างอยู่ในการสงบนิ่งเห็นไหมครับภาพท่านผู้ชมทั่วประเทศคนป่วยอยู่ตรงนี้ช้างไม่มีการเดินไปซ้ำช้างไม่มีการกวีกวาดเดินไปทำร้ายข้าวของร้านค้าต่างๆเห็นไหมฮะ
ครับ
ช้างอยู่ในการควบคุมและในสมาธิและมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน
ครับ
เห็นไหมฮะแล้วก็นี่คือหนึ่งบอกเหตุว่าช้างไม่ได้มีนิสัยก้าวร้าวโดยนิสัยโดยตัวของเขานะครับพฤติกรรมเรารู้ได้เลย
ครับผม ครับ
เอ๊ะ เจ้าของสั่งหยุดหยุดแถวตรงเลยเห็นไหมครับไม่กวีก็ว่าต่ออันนี้เป็นฐานที่หนึ่ง
โอ้ ครับ
จากนั้นเมื่อเอาไปผูกก็มีพฤติกรรมปกติผมไม่ใช่ควานและผมก็ไม่ได้รู้จักก้านกล้วยเป็นกรณีพิเศษผมก็ยังเดินเข้าไปหาไปพูดคุยกับคุณต้อยก้านกล้วยก็ไม่ได้มีพฤติกรรมนะครับนะปกติแต่ทุกอย่างที่ผมพูดมีคลิปหมดนะครับผมไม่ใช่ผมพูดลอยๆผมบันทึกคลิปไว้หมดนะครับไม่ว่าจะอยู่ในรถแอมบูเลนซ์ในการสัมภาษณ์กับทุกคนผมมีคลิปยืนยันนะครับนะแล้วก็ให้นะไว้นะครับเพื่อความชัดเจนนะครับนะผมเป็นคนประมาณนี้นะครับทำอะไรนะครับต้องให้ตรงไปตรงมาไม่ใช่ว่าเราจะไปเองเลี้ยงช้างเมื่อวันนั้นนะครับนะเขาจะบอกว่าเองเลี้ยงช้างเองก็คงเป็นเพื่อนกันเองก็เป็นพวกกันด้วยกันทั้งนั้น
ครับ มีคลิปหมดนะ ครับ
แต่เลี้ยงช้างเลี้ยงม้าอะไรก็แล้วแต่นะครับนะเราก็มีความด้วยกันเป็นคนด้วยกันทั้งนั้นแต่ก็ต้องให้ช้างและม้าอยู่ร่วมกันในยุค
ครับ
2567 ให้ได้ไม่ว่าท่านทั้งหลายจะก้าวกระโดดไปอยู่ในยุคแห่งเทคโนโลยีก้าวกระโดดไปอย่างไรท่านจะทิ้งพวกผมไว้อยู่ข้างหลังเหรอนะครับประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ยังมีช้างทำศึกสงครามที่ได้แผ่นดินอยู่ยังมีความสุขร่มเย็นยันจวบจนทุกวันนี้นะครับท่านก็รำลึกนึกถึงนะครับนะความพระปรีชาสามารถในองค์สมเด็จพระนเรศวรและบุญคุณของชนชาวช้างที่รักษาและขยายพันธุ์ต่อนะครับพงเผ่าพันธุ์ของช้างและท่านควรจะภูมิใจมากๆที่พวกผมมีกันอยู่เหลือแค่ไม่กี่ร้อยคนจากทั่วประเทศยังมีวิชาความรู้ประสิทธิ์ประสาทและสามารถ
ครับ
เรียนรู้แล้วก็สามารถให้ความรู้กับสัตว์ใหญ่แล้วก็สามารถนำมาใช้โชว์วันนี้เราไปใช้ช้างทำศึกสงครามเราใช้ช้างเข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวท่องเที่ยวไปไหนเงินเข้ากระเป๋าช้างคนเดียวหรือเปล่าเกี่ยวครับแม่ค้าแม่ขายอีกในนานับนะครับทุกสาขาอาชีพได้เงินได้ทองเยอะแยะมากมายเขามาซื้อถั่วแระเขามาซื้อก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับและนี่คืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมันเป็นบ่วงลูกโซ่ฉะนั้นท่านทั้งหลายถ้าได้ชมคลิปนี้อยู่ช่วยกันคนละไม้คนละมือรักช้างอย่าทำร้ายช้างเราเป็นเพื่อนมนุษย์เราก็ช่วยกันส่งเสริมทำยังไงก็ได้นี่คือ
ครับ
Amazing in Thailand ที่ช่วยกันอนุรักษ์รักษาสืบสานต่อยอดส่งเสริมต่อนะครับนะฝากไว้เรื่องราวของพายเพชรพันล้านวันนี้ไม่ได้ต้องการมาหาคนผิดแต่อยากให้ท่านทั้งหลายมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับนะช่องพลายเอกชัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับที่วันนี้ให้
มานาสตอรี่ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
มานาสตอรี่ฮะ
มานาสตอรี่นะครับนะช่วยนะครับเผยแผ่นะครับข้อเท็จจริงให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับแล้วก็สร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างความสุขให้กับพี่น้องประสบนิกรชาวไทยทั่วฟ้าเมืองไทยให้มีความสุขสนุกสนานกันต่อไปเอาละครับวันนี้ผมบริษัทเจษฎาฟาร์มราชบุรีนะครับนะให้ข้อมูลชัดๆกับท่านผู้ชมนะครับจากปากด้วยตัวของผมเองนะครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักแชท Facebook เจษฎาฟาร์มราชบุรีอันที่มีคนติดตามอยู่ 140,000 คนได้ตลอดเวลาครับผม
ครับผมถามอาจารย์หน่อยครับว่า
ครับ
อาจารย์ครับ เพชรพันล้านกับทาง อาจารย์ทางทีมงานของอาจารย์คือร่วมงานกันมาตลอดใช่ไหมครับที่ผ่านมา
ครับ เพชรพันล้านเพิ่งจะมาทำกันที่ดอนเจดีย์นะครับแต่ว่าด้วยเพชรพันล้านเนี่ยเราเห็นกันที่
อืม ครับ
สุรินทร์นะเพราะอาจารย์แกทำงานช้างสุรินทร์เป็นคนกำกับนะครับแต่ที่เสียงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
อ๋อไปเคยร่วมงานที่สุรินทร์มาแล้ว อ๋อ
Amazing in Thailand ที่ผมเคยเอาม้าไปขี่ล่อช้าง
ครับ
และผมก็เอาบัวขาวไปเปิดงานนั่นแหละ
ครับอ๋อ
นั่นคือท่านกำกับโดยท่านอาจารย์พรชัยบริษัท Diamond Imagine ครับ
ครับผมเห็นความน่ารักของเพชรพันล้าน
ใช่ครับ
เห็นความแสนรู้ของเพชรพันล้านก็เลยเชิญมาร่วมงานที่นี่
ครับมีช้างน่ารักและมีช้างมีความรู้เยอะแยะมากมายแต่เขาเหล่านั้นมีแม่แม่อุปถัมภ์อยู่ค่อนข้างเยอะแต่เพชรพันล้านเนี่ยครับนะเขาเป็นช้างที่ผมจะขออนุญาตบอกนิดนึงนะด้วยความรู้สึกเขาเป็นช้างที่ยังด้อยโอกาสอยู่
ครับ ครับ
แม่ยกเพิ่งจะได้วันนี้หลายคนเพิ่งจะรู้จักเพชรพันล้านจากข่าวนี้
ครับใช่
ใครว่าเพชรพันล้านใครว่าเพชรพันล้านอ๋อก็เลยเป็นรู้จักสืบข่าวว่านี่คือลูกกำพร้าแม่
ใช่ ใช่ครับ
ยังอเนจอนาถยังอยู่อย่างอนาถาก็เลยบอกว่าวันนี้นะครับนะการช่วยเหลือผู้เยียวยาผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับหมายวันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงยังเจ็บ
อืม
อยู่อีกเยอะ ก็อยากจะให้แม่ๆนะครับพี่น้องประชาชนคนรักช้างทั่วประเทศ
อืม
วันนี้นะ ถ้าท่านทั้งหลายอยากจะบอกว่าเอ้ยช่วยกันนะครับเมื่อวานเห็น ช่องภัยเอกชัยได้มอบเงินสดมาให้นะครับนะรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าอบอุ่น คนช้างผมเหลือกันอยู่ไม่กี่คนแต่พวกผมไม่ทิ้งกัน
ครับผม ครับผม
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะครับถึงแม้ว่าผู้บาดเจ็บจะเรียกเงินกันค่อนข้างจะนะครับนะก็ต้องชดเชยค่าเสียหายก็ตามที่เขาจะเรียกนะครับนะก็อยากให้
ใช่
ค่อยๆนะครับแล้วก็ประนีประนอมค่อยๆค่อยๆคุยกันนะครับนะแล้วก็จะได้ลดหย่อนผ่อนโทษเพราะเป็นเหตุสุดวิสัยไม่อยากให้เกิดนะครับนะเพราะว่า
ครับผม
คุณต้อยเขาก็ไม่ได้มีเงินมีทองทรัพย์สมบัตินาไร่เขาก็ไม่ได้ทำนะครับก็มีแค่ช้างที่ยังต้องรักษาพงเผ่าพันธุ์แล้วก็สืบสานต่อยอดกันอยู่นะครับนะจะให้เขาคุณต้อยไปขายช้างขายลาอันนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับนะอย่าไปทำกันถึงขนาดนั้นนะครับก็ยังได้
อืม
รักษากันไว้นะครับนะในความเป็นมนุษย์นะครับก็ขอฝากแล้วก็วิงวอนแม่ๆนะครับนะได้ช่วยคุณต้อยอาจจะเป็นการบริจาคโดยผ่านเลขบัญชีของคุณต้อยโดยตรงนะครับก็ได้ฝากไว้แล้ว
ครับ
เล็กๆน้อยๆครับท่านผู้ชมนะ
อาจารย์ครับ รู้สึกว่าเกินไปไหมที่ว่าคนเจ็บเรียกตั้ง3 ล้านเนี่ย4 คนเนี่ย เบื้องต้นนะครับที่ทราบมา
เบื้องต้นเนี่ยนะครับนะคุณป้าเนี่ยเรียกมา1 ล้านนะครับนะแล้วคุณพี่ที่อายุ40
ครับผม
50 กว่าที่ขาหักเนี่ยเรียกมา700,000นะครับแล้วก็
ครับผม
คนที่ เลือดออกในช่องท้องที่ผมไปด้วยมีผู้ชายคนเดียวเรียก700,000แล้วก็พี่ผู้หญิงคนที่มีฟกช้ำดำเขียวที่ไม่มีแผลนะครับไม่มีแผลนะครับมีแค่ช้ำๆนะครับเนื้อเขียวๆเหมือนเราต่อยกันเหมือนเราล้มอะไรประมาณนี้แกเรียกมาทีแรกเรียกมา300,000 นะครับนะแล้วคุยกันในคืนนั้นก็เรียกกันมา 200,000แล้วก็มาอีกวันนึงแกก็ลดมาให้เหลือ100,000อะไรประมาณนี้มันก็ตกโอ้โหมันผมถือว่า
ครับ โอ้ ครับ ครับ
หนักนะหนักหนักหนักมากหนักมาก
หนักหนักฮะ
หนักสำหรับแต่ว่านี่จะบอกว่าแม้เงินล้านสำหรับใครบางคนบางครั้งบางทีอาจจะหากันทั้งชีวิตยังไม่เจอ
ฮะ
แต่สำหรับเงินแสนคนพวกนี้ขออนุญาตไม่ได้ดูถูกต้อยนะ
ครับผมครับผม
ฮะ
อาจจะ
ใช่ใช่
ไม่เคยเห็นเลยก็ได้นะครับนะมันยากมาก
ครับ
นะครับเราหาเช้ากินค่ำคนพวกนี้เขาย่องร่อนเล่พเนจรผมจะบอกว่าหลายคนหลายท่านนะนึกอยากจะไปโรบินสันโอเคเธอไปเจอกับฉันได้เลยแต่คนอย่างผมกับคนอย่างเขาไปส่งเดชไม่ได้นะเพราะยังต้องมีภาระ จะไปเที่ยวกับครอบครัว3 วัน 4 วันไม่ได้
คิดถึงราชาบุรีแล้ว
ไม่ใช่ต้องเอ้ยช้างจะกินอะไรวะ
ครับผม
เอ้ยแล้วใครจะเอาน้ำให้ช้างวะนะครับมันไม่เหมือนกระต่ายนะกระต่ายใส่กล่องแล้วก็ไปไหนก็ได้นี่คือคนชนชาวช้างแต่ทีนี้ บอกตามตรงว่าจะใช้คำว่าสูญเสียอิสรภาพแต่เพราะว่าด้วยใจจำนงที่เรามีความรักและเมตตาแต่ผมอาจจะบอกว่าผมถูกสาปให้ออกมาเลี้ยง ม้าทรงองค์กษัตริย์ช้างทรงองค์กษัตริย์ก็ว่าได้นะครับเพราะวันนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับแต่ว่า พวกท่านอยู่กันไม่รู้นะ วันนี้ประชาชนนะครับทั่วประเทศไทยกว่า70กว่าล้านเนี่ย แล้วเหลือกับคนตัวเล็กๆที่ยังต้องเลี้ยงช้างผมยอมแต่งตัวไม่สุภาพผมอาจจะไม่ได้มีเสื้อผ้าสวยผมอาจจะไม่มีเนคไทใส่สูทแต่ว่าผมยังเป็นขี้ข้ายังเป็นทาสนะครับเฝ้าหาอาหารขี้ยังต้องเก็บนะปวดหัวปวดท้องกระวนกระวายยังต้องเฝ้าต้องดูมืดค่ำดึกดื่น หาสับปะรดหาหญ้ามาโยนให้มันกินก่อนจะนอนเปิดมุ้งดูอีกแล้ว เอ้ยมันกินปะวะมันนอนปะวะนี่เป็นแบบนี้นะคนชาวช้างมันไม่ใช่อยู่กับสุขสบายนะครับนะก็ อยากจะ ให้พี่น้องประชาชนนะท่านผู้ชมครับเคสนี้ไม่ใช่เป็นเคสแรกนะครับนะเคสนี้ไม่ใช่เคสแรก ก็ถามว่าเราจะต้องอยู่ยังไง แต่ถ้าทั้งหลายโลกสวยนะครับนะไปบอกว่า ไม่รู้อะพูดแบบเห็นแก่ตัวหรือพูดกันเรียกว่าได้ฝั่งเมียเสียฝั่งเพื่อนอันนี้ไม่เอากัน แล้วต้องทำยังไงอ่ะฉะนั้นท่านต้องรู้ความเป็นมาเป็นไปของประเทศไทยก่อนนะครับนะมันมีอย่างนี้เว้ยเรามีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยแต่ภาคภูมิใจเราได้อะไรครับแล้วถ้าว่าพี่ไม่เอาอะไรเลยถ้าพี่ไม่สนใจอะไรดี ก็ อยู่ในโลกของท่านแต่วันนี้ยัง มีมนุษย์ที่ยังมีจิตใจเมตตาแต่เขายังไม่มีความสามารถในการเลี้ยงการจัดการอีกเยอะแยะมากมายเขาก็ยังสามารถส่งกำลังทรัพย์เป็นกำลังใจอาจจะ5 บาท10 บาท100 บาทเรารับกันมาหมดแล้วนะครับแต่ถามว่าร่ำรวยไหมล่ะเนี่ย สภาพนี่คือเรื่องจริงนะ
ครับ
ท่านผู้ชมแต่ถ้าคนชาวโอ้โหปลูกบ้านหลัง20 ล้านอย่างนี้ค่อยน่าอิจฉาผมเจษฎาฟาร์มราชบุรีไลฟ์สดเรื่องวัวนะเจ้าแรกของประเทศไทยมีวัวอยู่ในฟาร์ม 4,000 ตัวผมไม่ได้ร่ำรวยจากช้าง
ครับ
ไม่ได้ประสบความสำเร็จเรื่องของช้างแต่วันนี้ใช้ความรู้และความสามารถแล้วเข้าใจแล้วก็ประสิทธิ์ประสาทอยากรู้ ผมจึงเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นคาเฟ่นะ ขี่ช้างฟรีชมฟรีเข้าฟรีทุกอย่างฟรีหมดให้ลูกให้หลานมาเรียนรู้อยู่บนคอช้างเพราะวันนี้ผมโชคดีเป็นบุญอย่างสูงได้ช้างที่มีลักษณะดีนะครับก็เลยเชิญพราหมณ์หลวงจากสำนักราชวังทำการสมโภชให้เป็นช้างประจำจังหวัดเชิญท่านผู้ว่าเชิญหมดเลยมาเป็นประธานในพิธีให้เป็นช้างประจำจังหวัดแล้วก็เปิดให้เข้าชมฟรีลูกๆหลานๆมาขี่คอมาเรียนรู้วิชาชาวช้างเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะวันนี้ท่านทั้งหลายรู้ไหมว่าเราถูกถอดวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยออกไปแล้ว จากการเรียนการสอนฉะนั้นท่านทั้งหลายจะเห็นไหมครับวันนี้ท่านตีลูกทรงเดชไม่ได้นะ
ครับ
ครูจะมาตีลูกทรงเดชไม่ได้นะแต่สมัยผมเรายังถูกครูตีนะพ่อแม่ตีเดี๋ยวนี้โอ้โหพูดจาในส่ง messenger กระแทกใจหน่อยแล้วโอ้โหร้องไห้ร้องห่มบางคนยิงตัวตายและนั่นคือสังคมที่เราไม่ได้ใช้การพ่อปกครองลูกแต่วันนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา อยู่ในแบบพ่อปกครองลูก นะครับเราก็จะมีความอบอุ่นแล้วก็จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้นแต่วันนี้ถ้าเราอยู่กันแบบโลกสวยอยู่ตามจินตนาการเลยเนี่ยอันตรายมากนะครับนะลูกเรานี่แหละลูกๆหลานๆเรานะฉะนั้นผมจึงขอเป็นเพียงแค่ตัวละครแทนองค์สมเด็จท่านตัวเล็กๆวันนี้ผมเป็นตัวจริงนะครับ14 ปีแล้ว บวงสรวงสมโภชด้วยตัวผมนะครับนะโดยพราหมณ์จัดทรงสถานที่ตรงนี้นะครับนะมีท่านบรรหารศิลปอาชานะครับเป็นประธานก็คือเป็นประธานในพิธี ก็ ผ่านมาแล้วฉะนั้นท่านผู้ชมครับผมขอเป็นกระบอกเสียงตัวเล็กๆนะครับนะที่วันนี้ให้ลูกหลานได้เรียนรู้เรื่องช้างอย่างถ่องแท้และชัดเจนผมอาจจะไม่ใช่เป็นผู้รากมากดีผมอาจจะไม่ใช่เป็นเศรษฐีรวยทรัพย์มากมายมหาศาลแต่วันนี้ ถ้าท่านทั้งหลายเห็นช้างนะครับนะตรงไหนก็แล้วแต่นะครับนะไม่ได้จำเป็นจะต้องไปให้สตังค์เขาเยอะแยะมากมายคำพูดและคอมเมนต์ของท่านนั่นแหละครับจะเป็นกำลังใจให้คนเหล่านี้ยังได้อยู่ต่อและส่งกำลังใจแต่เมื่อไหร่ที่ท่านทั้งหลายคอมเมนต์แหมบางครั้งบางทีนะ ไอ้นี่เอาช้างไปเล่ โอ้โหมันเจ็บปวดไอ้ช้างขอทานเจ็บไหมล่ะ
ครับ
ศักดิ์ศรีของความเป็นไทยไปไหนหมดแล้วท่านเป็นคนไทยเปล่าเนี่ยเจ็บปวดครับอยากให้เป็นกำลังใจท่านชอบท่านก็ช่วยกันคอมเมนต์ส่งเสริมแล้วช่วยกันแชร์แต่ถ้าท่านไม่ชอบขออนุญาตอยู่เฉยๆเถอะครับ รักกันอย่าไปฆ่ากันนะครับนะแล้วก็อยากให้ทุกคนไม่ว่าจะคนและช้างอยู่อย่างมีความสุขแล้วเรามันมีวิธีการแต่ถ้ามันไม่มีวิธีการช้างจะไม่อยู่คู่กับมวลมนุษยชาติมากว่าพันปีวันนี้ช้างยังคงอยู่แต่ก็นี้ ทำยังไงล่ะเราไม่ได้ทำศึกสงครามแล้ว แล้วก็ส่งสู่ช้างส่งสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจากช้างที่เราจะต้องไปทำยุทธหัตถีนะครับ แล้วใช้ช้างตกมันนะท่านผู้ชมครับถ้าช้างตัวใดเจ้าพญาชัยยานุภาพไม่ตกมันทำไงรู้ไหมก็ต้องเอาเหล้ากอกเพื่อได้กำลังฤทธิ์มหาศาลเพื่อจะได้อำนาจการทำลายล้าง แล้วถ้าไปอยู่ในถ้าท่านไปเกิดอยู่ในยุคนั้นท่านไม่ตายกันแล้วนะครับแต่นี่คือความรู้และความสามารถนะครับคุณต้อยตัวนี้อยู่แค่นี้สั่งช้างน้ำหนัก3 ตันไปหยุดกึ๊บเลยนะ ไม่มีกวีกว่าต่อพี่ไม่สงสารคนพวกนี้เหรอครับวันนี้มันเราใช้ โซ่ใช้ไหมโซ่ยังต้องใช้นะแต่ว่าเนี้ยโซ่เขาไม่ได้ล่ามติดกับคุณต้อยแต่เขาใช้โซ่ใจที่คล้องใจก้านกล้วยกันอยู่นะครับนะโซ่ใจคล้องเพชรพันล้านกันอยู่ นะครับผมพาคุณต้อยตะเวนน้ำตะเวนบกขึ้นรถลงเรือผ่านหัวตะพานมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับนะก็เป็นกำลังใจเหนื่อยนะ
ครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มันไม่ใช่ว่ามันไม่เหนื่อยนะแล้วโยมครับมันไกลนะครับนะแต่เราก็ยังต้องดำรงชีวิตกันอยู่